บางคนก็ปวดบางคนก็ไม่ปวดผมว่าถามอืม ถามว่าเกี่ยวไหมครับ ไม่คิดว่า ไม่ใช่หมออเนสเตียซะด้วยสิไม่ใช่มาสู่ซะด้วย โอ้โอ้ Blackmore Biocalcium ดี ทรี คนที่เหมาะกับการกินแคลเซียมมากที่สุดนะครับคือคนที่ผู้หญิงหมดประจำเดือนนะครับหรือโรคกระดูกพรุน หรือว่าขาดมันจะมีโรคบางโรคว่าพวกริกเก็ตหรือว่าอะไรเงี้ยที่มันขาดวิตามินนะ
อืม
อู้อู้เดี๋ยวใจเย็นครับทุกคน หยุดหยุด
บาร์บี้ได้ครบยังขาดตัวซีเข็ด
ครบแล้ว เอาขาดตัวสิ ทุกคนครับใจเย็นครับทุกคนครับใจเย็นครับ ขอเป็นอย่างอื่นก่อนที่ไม่ใช่หมอ
อะไรก็ได้ หนูงงแล้วรอเลยอุ้ยหัวเล็กยา
เรากดขอบคุณครับขอบคุณครับแกะกล่องอ่ะ
แกะกล่อง มา
ให้เลือกว่าจะเอากล่องไหน
งอกล่องนั้น
เกามีเกามีครับเกามีโอกาสถ้ากดยูริกมันต่ำคุมได้ดี ก็จะ ก็จะ
เออเออเออ
กลับมาเป็นปกมันก็จะไม่ปวดนะครับผม เดี๋ยวเลือกกล่อง
หนูเอากล่องนั้น
โอเค
เดี๋ยวเรามาจิ้มกันก่อนนะ
อ่ะ
ว่าเราอยากได้โตไหน
กระดูกคอเคลื่อน ทานได้ครับแคลเซียมทานได้เลยคนปกติคนที่แบบปวดเมื่อยตามตัวบ่อยๆก็ทานได้ครับแคลเซียมวิตามินดีเพราะส่วนใหญ่ น่าจะขาดผมว่าไม่ขาดก็แบบพีเนีย แบบว่าไม่เกินแน่นอน
หนูอยากได้ อันนี้ไม่ก็อันนี้ อันนี้ไม่ก็อันนี้
โอเค
ที่มันมีคนท้องทาได้กดได้หน้าช่องเลยนะครับแฟดจัด flash sale อยู่ สองตัวนี้นะ
หักง่าย โอ้เดี๋ยวนะทุกคน สมชื่อจริงๆไปมา กันไกลมา
คนเขาไม่เห็นไง
ไม่เป็นไรดีแล้ว มือเท้าชา ฮะ
เอี่ยง
What ไลฟ์ถูกจำกัดนะครับทุกคน
สี่นาที ยังไม่ทำเลย อ่ะช่างมันเถอะ
บอกว่าอะไรเชิงพาณิชย์
งงเหมือนกัน
อันนี้คือโดนจำกัดยัง
โดนแล้ว ก็คือจะไม่พูดไปมากกว่านี้สิบนาทีไม่เป็นไร
คือไง
กันไกล
นานนานเดี๋ยวก็โดนรุนแรงนะข้อหาไม่เมื่อกี้มันบอกว่า พูดอะไรเชิงพาณิชย์
มันบอกว่าเชิงพาณิชย์
ชีไม่ได้ขายของเลย นางทัวลีทิกทางนางทัวลีโอ้ยคนล้นเลยอะ โดนแล้วโดนปิดการแล้ว
เหนื่อยเนาะ ไม่เล่นด้วยแหละ
จากแอปใหม่กัน
พูดเรื่องน้ำตก
พูดไม่ได้เหรออะไรขายของไง
อ๋อ ห้ามบอกก่อนอ่ะแบ็กมอ อะไรก็ไม่รู้มันบอกว่าเชิงพาณิชย์ค่ะเมื่อกี้
โอ้ เชื่อ
มันบอกว่าเชิงพาณิชย์
ช่างหัว
อะไรสักอย่าง ช่างหัว
มา
ช่างหัวพี่บุ๊กบอกเดี๋ยวพี่ยังไม่จิ้มเลยว่าพี่อยากได้อันไหนอ่ะ
เดี๋ยว
ช่วยจิ้มมันที่มันเป็นไปได้หน่อย
โอ้คนเด้งแบบกระฉูดเลย
เอา เร็วๆอยากได้อันไหน
ผมไม่ได้ขายของนี้
เด้
เป็นเพราะกล่องสุ่มเหรอ แคลเซียมเหรอ
เป็นเพราะเมื่อกี้พูดครีม
อะไรพูดอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เออที่บอกคนนะช่างช่างช่างมันเถอะ
เออใช่ไหมไป
มีอะไรตัวไหนหนูอยากได้แม่นี้กันนี้
ไป
เออแต่ก็แต่กันนั่นแหละ
อ่ะแล้วสีฟ้า
โอเค
สรุปได้สีดำคู่ร้องไห้ เออเรื่องเยอะจิ๊บสโบสโบ
โอ้ยเออ
จักบอสโบ
เออเอายัง
ติ๊กตอกจักบอสโบ
เอาเอ้ย เอายัง
สวัสดีครับ ไป
หนึ่ง สอง สาม นี่ ได้ secret แน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวมันเห็นนะ
ยังไม่เห็น เฮ้ยฉัน
เฮ้ยมันเป็นตัวเลยเหรอ
อ๋อมันมันเป็นมันมันมันเป็นซองไม่รู้เราไม่รู้
ห้ามเอาการ์ดอะโอ้ใหญ่มาก บิ๊กตะเบิ้ม
เบิ่มเบิ่ม มันเตะคนดูฉันออกเหรอฮะ ชอบ
จัดการมาเลยบี
เออ
เมื่อกี้มันทำฉันเหมือนกัน
เจอ โดนสาบแน่ วู้ไดมอนด์ โอ้แบบ
ขอบคุณค่ะพี่หมูเล็ก
เป้งๆเลยนะ
เอายัง
มา
ห้ามอย่าเพิ่งดูนะเอาหน้าหันไปทางอื่น แล้วก็จกเอา
พร้อมยังไง
พร้อมแล้ว
เอายังไง
เอาเลย
นี่ก่อน
รุช
อืม เจอเลย เจอเลยโดนแน่
เฮ้ยฉันเห็นขามัน
เจอโดนแน่ถ้าพริกกับพริกไทยกับเกลือมาเผา
เอายัง
ฉันจับได้ขามัน
เหมือนกัน เอายัง
นุ่ม
หนึ่งสองสาม
<laughs>
หนูไม่เอาตัวนี้หนูไม่เอาตัวนี้ โอ้ยหนูไม่เอาตัวนี้หนูไม่เอาตัวนี้
น่ารักมาก
มันไม่ได้อยู่ในแผนเลยเอาตัวนี้มา
อะไรเฮ้ย นี่นะครับตามันกรอกได้ด้วย ความน่ารัก
โอ้ยอยากได้สีชมพู
เลือกตัวเลือกกันเองกับมือ
แล้วมันเหลือสี่กล่องทำไมไม่เอามาให้หมดเลยเล่า
ไม่มือถือ กล่องเป็นเริ่มหลังเธอเขียนแล้วเขียนไปเซ่ ไม่แต่มันหอม อุ้ยตาขี้ตาขี้เกียจ อะไรนะ เธอมีอะไรเยอะแยะมีรองเท้าด้วยนะ
ไม่เล่นแหละ คนด่าไม่ต้องซื้อมาเล่นเลย
อืม ก็บอกแล้วถ้าตัวนี้มันไม่น่ารักซื้อมาทำไม
น่ารักถ้าเกิดมันเป็นอันนั้นน่ะ
เธอคิดว่าเธอโดนดีเหรอ
อืม
หน้าตาเหมือนของเล่นตอนแบบสี่ขวบ
อยากได้อีกสองอัน
มันหัวมันยับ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 
เฮ้ยมีใส่รองเท้าให้มันเร็ว
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารัก
ใส่รองเท้าให้มันเร็ว เฮ้ยเฮ้ย รองเท้าเป็นสีชมพู
อ้าวมีเสื้อให้ด้วยเหรอ
ใช่เอามาเร็วเอาถุงนี้มา
รู้เลยจะจ่ายได้ใครมา
โอ้ยน่ารักมากเลย
แต่งตัวตุ๊กตาบาร์บี้
เช็คเกิบก่อนนะ เช็คเกิบก่อนนะครับ
แต่งตัวตุ๊กตาบาร์บี้
ถึงจะจะอุ้ยตัวนี้เอาเอามันคอมันเอียงอะเป็นไรอะคอซ้วนเหรอ มีหมวกด้วยนะคะผม
แต่ไง
อืม อืม เฮ้ย
ถ่ายได้จริงเหรอ
ใส่ได้จริงดิ
ดูเล็กมากเลย โทษนะคะที่คำจริงคำยัง
คำเดียว โอ้ยเสียงมาก อืม
โตจักบาทแต่ละห้าสิบป่ะ
แปดร้อยห้าสิบเอง
สาบาท
ใส่ไม่ได้
เจ๊ง พัง มา
ใส่ให้หน่อย
หมวกไว้ที่หลังใส่เสื้อกัน
อืม
ใส่ได้จริงเหรอ
ใส่ได้จริงดิ
ดูเล็กมากเลย
ติดก้นติดก้นเป็นคนตัวใหญ่
ติดดาบ
โอ้ยน่ารักอะบี มีกางเกงด้วยเหรอ ฮะไอ้น้อยๆมันรองเท้าสีชมพูจริงดิ
อ๋อมีเยี่ยมเหรอ
อ้าวต้องใส่เยี่ยมก่อนใช่ไหมนี่
ไม่ใช่ใส่ทีหลังก็ได้ ใช่ปะ
ใช่แหละหมีต้องผูกไหล่อ่ะ
ก็แค่ผูกไง
ใส่ทีหลังได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ ไม่ได้ก็ต้องได้ เอ๊ะหรือมันไม่ได้ทำให้ผูกเพราะว่าถ้าเราใส่มันจะผูกไง
เอา
เล็กมากเลยนะ
เออเออ เออ โอ้ยดากมันไงมาใส่กางเกงหน่อยแท้เดี๋ยวนี้ มีรูตูดด้วยเอาไว้ฉี่เออไว้อืออือ อืมใส่ได้แล้วนี่ ไม่ต้องใส่เยี่ยมก็ได้
อืม เท่เวอร์
เนี่ย
รู้หัวฟาด
นี่ ใส่เกือบก่อนใส่เกือบ <laughs> ดูหัวฟาด ใส่เกือบก่อนนะ อ่ะ
มันพันกับไอ้นี่จริงอะ
ใช่ผูกลงไปเลยที่คอมันข้างล่าง
ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ใช่ครับมาโคราชแล้วครับ
นี่ได้ไว้เตียงแล้วได้แล้วเลยว้าว โอ้ย น้องคนนี้น่ารักอ่ะ อุ้ย ว้ายมันหอมเลยนะ น่ารักมากเลยอ่ะ ถือไว้ เรามาแต่งอันนี้ต่อ
หมดแล้ว
นู้นเสื้อผ้าเขาอยู่ในถุงนู้น โอ้โห โหแบบ เราต้องติดอันนี้ได้ไหมพี่
เออมีเสื้อผ้าจริงด้วย
เนี่ยเห็นเปล่า เขายืนได้ด้วยนะจ๊ะ พี่จะบอก นี่เขาต้องไปยืนตรงอื่นเขาบังเธอ
อืม อันนี้เอี้ยมจริง เอ๊ะ
ต้องใส่เสื้อก่อน
ต้องใส่เสื้อก่อน
คนนี้ถอดรองเท้าก่อน
เฮ้ย
โอ้โป๊เลย คนนี้ใส่แบบนี้เอาแขนเข้าไป เธอเคยเล่นตุ๊กตาไหมตอนเด็กอะ
ไม่เคย
โตมายังไงเนี่ย
ฉันเล่นเบบี
ฉันก็เล่นเบเบด
รถ แค่ในรถแข่ง
ฉันก็เล่นรถแข่ง ของเล่นเด็กสมัยเธอเขาเล่นอะไรกันอะเบเบดเหรอ แต่สมัยหนูก็ยังเล่นเบเบดอยู่เลยนะ อ่ะ ไม่มี ติดเสื้อ
อ้วนเกิน
เฮ้ยอ๋อไอ้ฝั่งนี้ เออ อ่า
ฝึกไว้เลย ฝึกอยู่ครับฉันจะเล่นอ้าโดดยางเล่นอยู่ เคยเล่นแบบประถมเลยอะโดดยางเล่นกับ
ใส่ไงเนาะ
ใส่ลงไปเลย
เข้าได้ไหมเนาะ
ได้สิ แต่ว่าเอียงมันจะ ได้ปะ
ได้นี่มันทำใหญ่ๆมา อยากได้สองตัวนั้นด้วย ต้องเป็นสีชมพูแน่เลย
ไปหน่อย
ในนั้นอะอีเชื่อปะ มันต้องมีตัวที่หนูอยากได้หนึ่งตัว
ใช่
เพราะมันออกมาหมดแล้วตัวที่หนูอยากได้
มันใส่ได้จริงเหรอ
ได้จริง
มันแน่นมากเลยนะเบเบ้
เกี่ยวไว้อยู่ก็เลยแน่นนี่ หายแน่นแล้ว
อืมเป็นไง แขนมันจะหักไหม
ไม่หัก <coughs> ยกแขนขึ้นยกแขนขึ้น เนี่ย
อ๋อมันเอาไว้ห่างบี
อ่ะเวียน
รูนั่นอะ
น่ารักละสิ
อืม
เนี่ยอีไส้ม่วง อยากได้อีก
คือตัวอะไรก่อน อ่านว่าอะไรก็ไม่แล้ว ได้เลย เดี๋ยวเอามาเพิ่มอีก เอามายกลัง
จริงเหรอ <coughs> พ่อใหญ่ยังไม่อาบน้ำเลยหมอนอนตาไม่ไหวแล้วแค่หนูแกะเสร็จเดี๋ยวก็จะไปแหละ หนูมาแกะให้ดูเฉยๆ อ่ะถือไว้
ห้าเนี่ยฉันชอบนี่แหละ
ฉันไม่เอาไม่เอา
อู้หู
โอ้ยแต่ตัวนี้มันน่ารักอะ ไหนเปลี่ยนลูกตาชิ นี่เราฉายแสงใส่บุ๊ก อุ้ย
เฮ้ย
กลายเป็นคิตตี้ได้เลยอ่ะมีความรัก มีความรัก
ฉันชอบตานี้ ฮะ
ไม่ชอบตานี้ อ่ะตาบอด อ่าเจอแล้ว เทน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  มันรูปก้อนเมฆเหรอ ใช่ ของหนูเป็นรูปดาวน่ารักจังเลยอ่ะ คนนี้เป็นผู้หญิงแน่เลย คนนั้นเป็นผู้ชาย คนนี้มีหน้ามาสีเทาคนนี้มีหน้ามาสีชมพู เทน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 
หมวกใคร
อ้าว ถอดทำไมเราหมวกอะ ห้ามถอดนะเพราะว่ามันร้อน
ไว้ไหนอ่ะ
ไปในห้องไปบนเตียง แดดมันร้อนต้องใส่หมวกไว้
ตั้งได้ปะ
ได้สิ น่ารักเนาะ อยากได้อีก
มันตั้งได้ปะ
เอากล่องมันไปถ่ายได้ไหมที่ออนไลน์จะมีขายไหม
นี่
ขอดูกล่องหน่อยค่ะ เอา
อะไรอีก
มีปิดแล้ว
จิ๊ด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 
อืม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 
ดูนิ่งๆ คนเข้ามาดูไม่ได้เลยนะ
โอ้ยมันมีซีอันนี้อีกเลย
ใช่มีสีสามแบบ
ทำไมเราไม่ได้สักแบบเลยอะ ฮะ ขอแคปกล่องหน่อย <coughs> น่ารักเลยสิ หนูก็ว่ามันน่ารักมันหอมด้วยนะ
ถูกจำกัดอีกแล้ว
ไปดีกว่า
เจอกันครับ
เขาคือน้องถั่วเขาบอก
ขอบคุณครับกับเจอกัน
ไปแล้วนะคะทุกคน
ตั้งตารอเลยนะวันที่
เจ็ด
เจ็ดจุดแปด
จุดแปด ไปแล้วนะคะ
ใช
เราปากอ่อกดูยาวไวมาก
เอาเพิ่งมา ไม่เป็นไรให้พี่ช่วงนี้ TikTok เป็นอะไรไม่รู้จำกัดผมจังเลยจำกัดผมจังเลย
ตัวละแปดร้อยห้าสิบเอง
เอาเหรอมันหาว่าเราขายตุ๊กตาเหรอ
ไม่รู้มันเป็นบ้าอุ้ย
บ้า ขอบคุณคร
จะสัร้างแอปแข่งคอยดูจำไว้
บเจอกันครับพี่พี่ บ๊ายบายขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะรัก ไว้
บ๊ายบาย